โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะมาจัด deck Numeron นะฮะยูกิแปลไทยนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามีคนจัดไปหรือยัง แต่นี้ผมจะจัดแบบให้มันอัญเชิญตัวนี้ได้นะ Chaos เอ่อ Chaos หนึ่งพันนะใบนี้ โอเค วิธีการจัดของผมก็นี่เลยฮะ Extra Deck สิบห้า ใบ นี่คือใบแรกนะฮะ อันนี้ใส่หนึ่งครับ อันนี้ใส่สอง นี่ใส่สอง อันนี้สองครับ อันนี้สอง แล้วก็ตัวนี้สองฮะ <laughs> ผมไม่รู้ชื่อนะ แต่ผมใส่ไปก่อนสองใบอะเอ้ยอย่างละสอง ส่วนอันนี้เป็นลิงก์ฮะ ลิงก์ผมใส่แค่สองใบนี้ อันนี้เป็นแค่ extra deck นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูเอ่อใน deck เลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจาก monster ก่อนนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือ list deck ข้างในนะฮะอันนี้เฉพาะ monster นะครับ monster ผมก็จะใส่ไอ้นี่สามตัวหาเอ่อการ์ดเวท field สามใส่ตัวป้องกันแบบจบ Battle Phase เมื่อเขาโจมตีมาใส่ไอ้นี่สองฮะ แล้วก็ใส่นี่สองใส่อย่างละสองจริงๆก็ใส่อย่างละสามก็ได้เหมือนกัน แต่อันนี้ผมยังไม่อยากใส่สามไคจูสองนิโอรุสองแอส art นี้ผมชอบมากเธอน่ารักมากเลยฮะ ผมใส่ art นี้สามใบนะฮะ แล้วก็แม็กซีสามใบ แต่ถ้าเป็นของไทยมันจะเขียนอะไรไม่รู้แล้วก็เป็นตัว G นะฮะ แต่ถ้าเป็นในเกมเราจะอ่านว่าแม็กซีเนาะ แล้วก็ใบนี้สามใบ ใบนี้เป็น key หลักที่ทำให้เราอัญเชิญเอ่อ Chaos อยู่ไหนวะ Chaos ตัวนี้ได้นะฮะ เป็น key หลักที่ทำให้เราอัญเชิญตัวนี้ได้นะฮะ ความสามารถของมันความสามารถใบนี้คือก็คือว่าเราลงมันมา แล้วพอลงมันมาเสร็จเราสังเวยตัวมันแล้วทำลาย monster บนสนามได้หนึ่งตัว คือทำลายของใครก็ได้ฮะ เราทำลายของตัวเองก็ได้ เราก็จะทำลายสัญญาไงครับ เราจะทำลายใบนี้ แล้วพอทำลายใบนี้เวทสนามก็จะเกิด แล้วเราก็จะเชิญ Chaos ตัวนี้ได้ นี่ฮะ แล้วก็จะยืนหนึ่งหมื่นแล้วก็ตี โอ ที เค ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือผมจัดมาเพื่อจะอัญเชิญตัวนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูเวทมนต์กันเลยเอานะครับผมจัดของเวทมนต์ข้างในนะฮะ deck นี้ผมไม่มีกับดักเลยนะฮะ ก็จะเป็นเวทมนต์ล้วนๆเลย ก็จะเริ่มใบแรกก็คือเวท field ของนูเมรอนใส่สามใบนี้ชื่ออะไรไม่รู้ใส่สามเหมือนกัน Call by the Grave สามแล้วก็ไอ้นี่สามเหมือนกันฮะ แล้วก็ไอเนี่ยพิธีกรรม <laughs> มันไม่ใช่พิธีกรรมหรอกแต่หน้าตาเหมือนพิธีกรรมนูเมรอนนั่นแหละ มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับ ก็ใส่สามไอ้ใส่สองนะใบนี้ ส่วนใบนี้คล้ายๆแรงเงขีฮะ ใส่หนึ่งเพราะมันแอบใช้ยากตรงที่เราต้องไม่มีการ์ดอยู่บนสนามเลย เวท field แปะก็ไม่ไม่ได้นะฮะ มันต้องไม่มีอะไรเลย ก็คือจะใช้ก็เลยใส่เทคมันหนึ่ง อันนี้ search เวท field หนึ่ง ใบนี้ก็ติดมาหนึ่งก็คือ negate เอ่อเอามาลดพลังแล้วก็ negate negate effect monster effect นะฮาปี้ใส่หนึ่งครับ แล้วก็ใบนี้สุสานคนโง่ ทั้งที่ทุกทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าทำไมผมถึงใส่ใบนี้ เพราะว่าวิธีการที่จะเรียกไอ Chaos หนึ่งพันอ่ะเราต้องมีการ์ดเวทเอ่อเวทสนามอยู่ในสุสานหนึ่งใบด้วยนะฮะเราถึงจะเรียก Chaos หนึ่งพัน มาได้นะฮะก็เลยใส่ใบนี้ อันนี้ก็เป็น list deck ของผมนะฮะลองไปเล่นกันได้ฮะลองใช้ list นี้ไปเล่นกันได้ หรือจะปรับเปลี่ยนก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมจัดมาจาก world ไหนบ้างนะฮะจะแล้วมันมีการ์ดอะไรใน world นั้นนะฮะทำไมเราถึงต้องเอาใช้ world นั้นในการจัดนะฮะโอเค เดี๋ยวผมไปจัดแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคครับ deck ที่ผมใช้จัด Numeron ก็จะเป็นนี่เลย deck ยูรินะฮะ แอล แอล หรือ หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง นะฮะ การ์ดที่ใช้ก็จะมีใบนี้ ใบนี้แล้วก็ฮาร์ปี้นะครับ คุณจะสามารถซื้อ สาม ได้นะ ถ้าซื้อ สาม ก็ใส่ใบนี้อย่างละ สาม แล้วการ์ดที่น่าสนใจใน deck นี้ก็จะมีใบนี้ครับ สามารถเอาไปเล่นลิงก์ได้ เพราะอัญเชิญแบบพิเศษจากบนมือนะ แล้วก็จะมี เอ่อ เมื่อในช่วง end phase ใน turn ถัดไปของผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามให้นำการ์ดใบนี้ และ monster ที่หงายหน้าอยู่บนสนามฝ่ายตรงข้ามนำเอ่อหนึ่งตัวกลับขึ้นมือแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้เอฟเฟกต์นี้ก็จะใช้แบบอัญเชิญแบบพิเศษแล้วก็ทำลิงก์มากกว่า แล้วก็ใบนี้ฮะ เป็น Future Hope นะ อันนี้ก็ใช้เหมือนกัน อันนี้ก็เอาไปจัด deck Hope ได้เหมือนกัน แล้วก็แมงมุม แมงมุมนี้ก็น่าสนใจนะฮะ แล้วก็นี่เลยฮะ เผื่อใครตามหา Galaxy Falcon นะฮะ เอาไปจัด Raidraptor นะ ก็มาจากชุดยูริเหมือนกันนะฮะ อยู่นี่นะ Galaxy Falcon นะ การ์ดที่น่าสนใจของ deck นี้ก็จะมี Galaxy Falcon นี่แหละ ตัวนี้น่าสนใจนะฮะ เป็นตัวใหญ่ของ Raidraptor เลยนะ เก่งด้วย แล้วก็ for เอ่อ one for หรือ for one นี่แหละ ผมจำไม่ได้ ไอ้ใบเนี้ยมันเกลื่อน เอาเป็นว่ามันเกลื่อนผมเลยคิดว่ามันก็น่าสนใจแหละ แต่ว่ามันเกลื่อน deck แบบมันอยู่ได้หลาย deck มากเลย มันเกลื่อนไปหมด ก็เลยตอนแรกก็คิดว่าจะไม่เอามา แต่ก็เอามาดีกว่า โอเค ก็จะใช้ deck ยูดีนะฮะ ของยูดีก็ใช้พวกนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเอ่อ deck ต่อไปกันเลยที่ใช้ของเสริมนะครับ โอเคครับ deck ต่อไปที่ผมใช้เสริมก็คือสัตว์อัญเชิญหรือที่เรารู้จักกันในนาม Invoke นะฮะ ก็การ์ดที่ใช้ก็จะมี Maxi กับเอ่อเวสนามตัวนี้แบบ search field แค่นั้นเองก็คือการ์ด search field แต่การ์ด deck นี้ผมก็ไม่ค่อยจะแนะนำอะไรมาก เพราะว่าหลายคนที่ชอบเล่น Invoke น่าจะมีไว้อยู่แล้วสาม deck นะฮะ ก็น่าจะมีกันไว้อยู่แล้วแหละเออ ก็เลยไม่ค่อยไม่การแนะนำใน deck นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร เพราะส่วนใหญ่จะเป็น deck ของมันเอง แล้วก็จะมีไอ้พวกจอมเวทที่ combo การ์ดใบเดียว การ์ดใบเดียวที่สามารถอัญเชิญ Crystal Wing Synchro ก็จะอยู่ใน deck นี้เหมือนกัน หรือพวก artifact ก็อยู่ในนี้ก็เลยไม่ค่อยก็หลายคนก็น่าจะซื้อสามกันแล้วแหละเพราะ deck มันเอาไปเล่นเสริมกับ deck อื่นได้นะฮะ ก็เลยแนะนำเป็น deck นี้แทนนะ ก็การ์ดที่ใช้ก็จะมีแค่นี้ โอเค แล้วต่อไปไปเจอ deck ต่อไปเลยฮะโอเคครับมาสู่ deck เสริมต่อมานะ คือ deck ยูยะซาคากินะฮะหนึ่งสี่แปดหนึ่งนะฮะ deck นี้การ์ดที่จำเป็นหรือสำคัญที่สุดก็คือสามใบนี้นะฮะ ครับเป็นสามใบนี้นะฮะ ส่วนในการ์ดใน deck มันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจสักเท่าไหร่ แต่ที่สนใจที่สุดก็มีแค่สามใบนี้ ถ้าขาด deck นี้ไป ก็คือสามใบนี้คุณคุณจะไม่สามารถเชิญ Chaos หนึ่งพัน ได้ในตอนนี้นะครับ ก็ถ้าคุณอยากเล่น Chaos หนึ่งพัน คุณก็ซื้อสาม deck เพื่อเอาสามใบ แค่สามใบนี้เท่านั้นที่มันจำเป็นนะในตอนนี้ คุณก็เป็นผมผมผมก็เลือกสามใบเหมือนกัน เพราะใบนี้มันเก่ง แล้วมันไปโซน Pendulum ได้ด้วย แล้วคือ Pendulum มันเป็นสเกลเจ็ดอะเราสามารถอัญเชิญ monster ระหว่าง ห้ากับหกได้ ก็คือมันก็เก่งนะฮะ แล้วสเกลใน Pendulum มันก็มีความสามารถอย่างเช่น ความสามารถมันก็คือเราสามารถใช้งาน Pendulum การ์ดใบนี้ได้ใน turn ละครั้งเราสามารถเลือก monster หรือการ์ดกับดักบนสนามแล้วทำทำลายการ์ดที่ถูกเลือกนะ คือสเกล Pendulum มันก็เก่งนะ ส่วนไม่ใช่ Pendulum มันก็เก่งคือสามใบนี้จำเป็นนะ โอเค ไปดู world สุดท้ายกัน โอเคครับ ส่วน world สุดท้ายที่ผมเอามาก็คือ deck Cupid หนึ่งสี่แปดห้านะฮะ world นี้ก็ที่เอามาก็คือสุสานไอเนี่ย สุสานคนโง่หรืออะไรสักอย่างอ่ะเออไอใบนี้นะฮะที่เอามาเออถ้าจะเชิญ Chaos หนึ่งพันก็คือเราต้องมีเอ่อไอ้นั่นการ์ดเวท field อยู่ในสุสานหนึ่งใบด้วย ก็เลยเอามาทิ้งเวท field นะฮะ ส่วนการ์ดที่น่าสนใจใน deck นี้ก็จะมีนี่ครับเอ่อ number หนึ่งร้อยหนึ่งนะฮะ ตัวนี้เก่งอยู่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ Summoner Monks นะฮะ อันนี้เอาไปเล่นสาย Exceed ได้ คือ Exceed สี่ดาว Hope อะไรแบบนี้คือเล่นได้เลย แล้วก็จะมีปืนใหญ่อาร์เซนอล <laughs> ก็จะมีปืนใหญ่ตัวนี้นะฮะ เออ เก่งเหมือนกัน ยิงแบบถอดถอดเอ่อวัตถุดิบออก ก็ damage สองพัน เลยฮะ คือสร้างความเสียหาย สองพัน แรง แล้วก็ e-hero ตัวนี้เหมือนกันก็น่าสนใจนะเอาไป Copy แล้วก็ทำตัวฟิวชั่นของ e-hero ได้ หรือฟิวชั่นของ deck Cupid ก็ได้เหมือนกัน หรือถ้าคนที่ไม่อยากได้คิวปิดหรือการน่าสนใจมันมีน้อยเกินนะฮะ ผมก็แนะนำเป็น world นี้ Deck มือปืนกระสุนปีศาจนะฮะ หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด เวอร์นี้นี่ก็จะมีสุสานไอตัวนี้เหมือนกัน แต่การ์ดที่น่าสนใจมันจะเยอะกว่าตรงที่มันจะมีตัวนี้ฮะ มันจะมีนี่ไอพายุเนี่ยที่มันจะถอด Exceed อะ <coughs> เป็น synchro สี่ดาว ถอด Exceed หนึ่งใบแล้วทำลายการ์ดด้วยการ์ดกับดักนะฮะ ใบนี้เก่ง <coughs> เผื่อคนอยากได้นะ แล้วก็ใบที่สำคัญที่แบบ deck Hope ขาดไม่ได้เลยก็นี่ฮะ Hope the Lightning นะฮะ ตัวนี้คือ เก่งของ Hope คือผมว่าน่าจะเก่งมากๆ คือน่าจะเก่งที่สุดเลยนะฮะ ใบนี้เผื่อมีคนหากันนะ ก็คือตีไปก็คือเหมือน Extigear Golem ฮะตีไปเอฟเฟกของฝ่ายตรงข้ามใช้งานไม่ได้ แล้วก็ถอดวัตถุดิบ Exceed พลังเป็น ห้าพัน คือพลังเป็นสองเท่าก็คือ ห้าพัน แล้วก็แอสแอสนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะฮะ มันมีเกือบทุก deck อยู่แล้ว ผมก็แค่เอามา เพราะว่า deck นี้มันน่าสนใจกว่าของ deck คิวปิดนี่น่าจะไม่มีแอสนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็มีใบนี้นะฮะ ของ deck กระสุนปืนปีศาจนะ แล้วก็จะมีโฮเนสโฮเนสนี่ก็ใส่ deck ธาตุแสง ใส่ deck ธาตุแสงคือเก่งนะ แล้วก็จะมีการ์ดใบนี้ที่เป็นของไอ้นั่น Dark World อะไรสักอย่าง แล้วก็การ์ดชุบชีวิตนี่ผมตอนแรกผมก็ลังเลใจว่าผมจะเอามาดีไหม เพราะหลาย deck มันก็มีการ์ดชุบชีวิตเหมือนกันเนาะ แล้วก็นี่ฮะ Judgment หรือ Solemn นะ Solemn Judgment นะเอ่อยกเลิกเอฟเฟกตามที่เรารู้กัน ก็คือถ้าเป็น deck นี้ก็คือมันน่าสนใจการ์ดน่าสนใจเยอะกว่าแต่แล้วแต่คนนะ แต่การ์ดที่น่าสนใจที่สุดก็จะเป็นนี่ฮะเอาไปเล่น deck Hope นะ ส่วนคิวปิดก็ประมาณนี้ โอเค สำหรับการ์ดเสริมก็ที่ผมเอามาใช้ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนเดี๋ยวผมจะไปให้ดูว่าสิ่งที่สามารถควรสิ่งที่สามารถใส่ได้แต่ทำไมผมไม่ใส่นะ ตอนนี้ก็อยู่กับเราที่การ์ดที่สามารถใส่ได้แต่ทำไมผมถึงใส่ไม่กี่ใบหรือใส่สามได้แล้วแต่คนนะฮะ มาเริ่มจากใบแรกเลยใบนี้คือ แทบจะไม่ใส่แทบจะใส่ไม่ได้เลยฮะ เพราะว่ามันอัญเชิญยากนะ ไอโฮเซลเนี่ยมันอัญเชิญยากนะ อัญเชิญยากมากเลยก็เลยไม่ใส่ ส่วนไอ Numeron เออไม่ใช่ Numeron ดิไอ Number หนึ่งร้อยเนี่ย ก็อัญเชิญยากเหมือนกันก็คือต้องใช้ชื่อเหมือนกันสองตัวแล้วคือ deck Numeron มันแทบจะอัญเชิญยากโคตรๆเลยฮะเพราะว่า เราจะอัญเชิญมาจากเวท field แล้วมันจะเวท field ก็คือเมื่อจบ turn ก็จะรีมูฟทุกตัวแบบเอาออกจากเกมหรือออกจากสนามนี่แหละผมจำไม่ได้ นั่นแหละฮะ มันก็เลยทำให้ไอตัวนี้โอกาสอัญเชิญเป็นไปไม่ได้ หรือถ้าเป็นไปได้ก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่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 ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะผมพูดอย่างนั้นดีกว่า ใบนี้ใส่สามได้แต่ผมเลือกใส่สองเพราะผมเลือกจัดตามเอ่อผมเลือกคล้ายๆ banlist อะ banlist ของ ยูกิโอ Master Duel เนาะมัน limit สองก็เลยใส่สองเนาะ ส่วนใบนี้ผมก็ตอนแรกผมใส่แหละแต่ผมเอาไปเปลี่ยนกับไอ้พวกแม็กซีไงแม็กซีผมจะใส่แม็กซี่สาม แล้วผมก็เลยเอาใบนี้ออกเลยก็เลยใส่แม็กซี่สามมันจะได้คงการ์ดอยู่ที่ประมาณสี่สิบใบเนาะ แล้วก็ไอ้นี่เป็น hand trap อันนี้คือดีฮะแต่ว่าตอนแรกผมก็ใส่แต่พอผมเจอแม็กซี่ปุ๊บผมก็เอาออกแล้วใส่แม็กซี่แทนเอาไป sideboard ได้นะ ส่วนไคจูก็รู้กันฮะผมมีนิ้วรู้แล้วแล้วก็มีไคจูสองใบนิ้วรู้สองไคจูสองก็เลยเลือกเป็น sideboard ใส่เพื่อผมจะเอาไปเป็นไคจูสามนิ้วรู้หนึ่งไง เพราะนิ้วรู้นี่มันต้องฝ่ายตรงข้ามต้องเชิญครบห้าครั้งถึงจะลงได้ใช่ไหมก็เลย ก็เลยใส่ไปอย่างละสองแล้วกัน เพราะนิ้วรู้นี่ก็ใช้ยากอยู่ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่ deck ลำนะ ส่วนใบนี้ก็ผมตอนแรกผมก็ใส่นะแต่ผมเลือกที่ไปใส่แม็กซี่ก็เลยเปลี่ยนมันเป็น sideboard Called by the Grave นี่ผมเลือกใส่ตามแบนนะฮะแบนของ Master Duel Master Duel ใส่ Called by the Grave ได้สองใบก็เลยเลือกใส่สอง อันโอเคนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปเอ่อ deck list ของ Numeron ของผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าตอนที่ผมไปดูของคนหนึ่งเขาถ้าเขาจัดของแปลไทยนะเขาบางทีเขาจัดแล้วมันอัญเชิญใบนี้ไม่ได้ ผมก็เลยเอามาจัดเองเพราะว่ามันมีการ์ดใบหนึ่งที่ผมสามารถหาได้ไง ก็เลยสามารถเชิญใบนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะส่วนใหญ่ก็เขาก็ไม่รู้ว่าจะเชิญใบนี้กันไหมแต่ส่วนใหญ่เขาจะปิดเกมด้วยสี่ตัวอยู่แล้วทั้งที่ทุกคนที่เล่น deck นี้ก็รู้กันเนาะ ว่าเขาจะปิดเกมด้วยแบบสี่ตัว ที่อัญเชิญมาด้วยผลของเวท field นะ เออแต่ด้วยความที่ฮะ บางทีถ้าสมมุติว่าไอใบไอใบนี้ขึ้นมือ ใบนี้ขึ้นมือเนาะ ผมก็จะไม่ปิดเกมด้วยสี่ตัวนั้นก็เลยจะมาเริ่มเป็นใบนี้แทนก็ลงไปแล้วก็สังเวยแล้วก็ปิดเกมด้วยหนึ่งหมื่น ปิดเกมด้วย Chaos หนึ่งพันนี่มันเท่กว่านะฮะ แล้วไอใบนี้ถามว่าอัญเชิญได้ไหมอัญเชิญได้นะถ้าเมื่อการ์ดใบนี้ออกออกจากสนามด้วยผลของการ์ดฝ่ายตรงข้ามนะ ก็จะอัญเชิญมาได้นะ ก็คืออัญเชิญมาเลย ก็คือเก่ง โอเคก็ขอจบ deck list ไว้เท่านี้ขอขอบคุณครับ